หญิงออนจารุจินดาปะทะสาวสองแย่งบาร์โฮสเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมฟังเช่นเคยนะครับเป็นกระแสโซเชียลโด่งดังมากนะครับหญิงออนถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับเขาเป็นภรรยาของพี่ตั้มจารุจินดาและเป็นลูกสะใภ้ของ แม่ดวงดาวจารุจินดาคนดังของวงการนั่นเองนะครับเป็นประเด็นโด่งดังเลยเพราะว่ามันมีคลิปเหตุการณ์นะครับการปะทะกันเกิดขึ้นระหว่างพี่ออนกับสาวสองแล้วก็มีคำพูดว่ามึงรู้เปล่ากูเป็นใคร <laughs> วลีเด็ดของคนดังคนใหญ่โตใช่ไหมมันก็เลยเป็นเรื่องราวใหญ่โต โพสต์กันใส่กันไปใส่กันมาต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองอ่าอย่างพี่ออนเขาก็บอกว่าเนี่ยโดนสาวสองเขาเรียกว่ากระเทยอ่ะ มาหาเรื่องแล้วก็แบบ เหมือนปารองเท้ามาแล้วเขาก็โชว์แผลตรงตรงนี้เลยใช่ไหมเออแล้วเขาบอกว่าโดนมาหาเรื่องถึงโต๊ะนู่นนั่นนี่มีคลิปที่ปะทะกันอยู่หน้าร้านส่วนสาวสองเองเนี่ยหลังจากโดนพี่ออนโพสต์นู่นนู่นนั่นนี่มาเยอะแยะเขาก็ออกมาอธิบายบ้างเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้คือสาวสอง แอล จี บี ที เนี่ยเขาไม่รู้จักหรอกว่าพี่ออนเป็นใครใช่ไหมเออแล้วก็ไปที่บาร์โฮสแห่งหนึ่งแล้วก็เขาก็เรียกใช้บริการบาร์โฮสคนหนึ่งอยู่ๆก็มีป๊อปคอร์นลอยมาอ่ะเหมือนกับว่าคนแมวๆหน่อยแล้วอิจฉากันแล้วโยนขว้างมาอาจจะเล็งคนเดียวกันอะไรแบบนี้ซึ่งวันนั้นก็มีเหตุการณ์เถียงกันปะทะกันเกิดขึ้นแล้วต่อมาบังเอิญไปเจออีกที่หนึ่งเอออีกที่หนึ่งทีนี้ ตามคลิปนะแต่ละคนก็น่าจะแมวแล้วอะเออหญิงออนก็ มาหาเรื่องถึงโต๊ะแต่ก่อนหน้านั้นไม่รู้ว่า แอล จี บี ที เขาไปแซะอะไรกันก่อนถ้าเกิดเราพูดถึงความเป็นจริงเนี่ยคนไม่ชอบกันอ่ะคนเคยมีปัญหากันพอเดินผ่านกันก่อนที่จะแมวอ่ะเนาะอารมณ์ยังไม่มา คอยพูดแซะหรือคอยเดินชนนู่นนั่นนี่กันหรือเปล่าใครทำก่อนอันนี้เราก็ไม่รู้ใช่ปะเออแต่มันมีภาพว่าหญิงออนเนี่ยเหมือนเดินมาจะปะทะด้วยแล้วก็มีการ์ดไปห้ามมีคนไปห้ามแล้วก็ขยับมาอีกที่หนึ่งด้านหน้าน่าจะเป็นหน้าร้านนะครับก็มีการเถียงกันแล้วเขาก็พูดว่ามึงรู้เปล่ากูเป็นใคร ฝ่าย แอล จี บี ที ก็อาจจะเถียงไปว่ากูไม่รู้หรอกว่ามึงเป็นใครซึ่งเขาอาจจะไม่รู้จริงๆหรือรู้ก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจก็มีการปะทะชุลมุนเกิดขึ้นก็มีการเคลื่อนรองเท้าจริงอันนี้สาวสองเขาก็ยอมรับครับผมจังหวะชุลมุนถ้าเกิดพูดจากเหตุการณ์จริงนะคนที่ไปด้วยต่างๆนานากับฝั่งหนึ่งอย่างฝั่งหญิงออนกับฝั่งกระเทยเขาต้องปกป้องฝั่งตัวเองใช่ไหมต่างคนต่างปะทะกันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์บาดเจ็บเกิดขึ้นได้เอออย่างไอไอพี่หญิงออนที่เป็นแผลตรงเนี้ยเขาก็สาวสองเขาบอกไม่รู้ว่าโดนหรือยังไงหรือปะทะอย่างอื่น ที่เขาพี่พี่หญิงออนจะไปฟ้องร้องจะไปแจ้งความนะทำร้ายร่างกายและดูหมิ่นนู่นนั่นนี่ แต่ฝั่ง แอล จี บี ที เองก็บอกว่าฝั่งโน้นก็ดูถูกเพศสภาพเอออีกระเทยนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยขอขออนุญาตนะครับแต่จริงๆสมัยเนี้ยมัน มันมันผ่านก้าวผ่านตรงนี้ไปเยอะแล้วแต่อย่าลืมครับคนต่างคนต่างความคิดมันก็มีคนเหยียดกันจริงๆนั่นแหละต่างประเทศเขาก็มีครับเหยียดเรื่องสีผิวเหยียดเชื้อชาติเหยียดเอเชียมันก็มีคนที่ไม่เหยียดก็มีมันก็พูดกันไม่จบไม่สิ้นอยู่ดีเรื่องนี้นะอ่ะมันแล้วแต่ความคิดคนเออมันก็เลยยาวไปครับว่าเฮ้ยสรุปใครมาหาเรื่องใคร ซึ่งการที่ไปออกโหนกระแสก็อธิบายในมุมของเขาแต่พี่หญิงออนก็ออกมาอธิบายในมุมของเขาในในอ่าในโซเชียลของเขาแล้วกันเออแต่ประเด็นมันลากยาวไปถึงแม่ดวงดาวก่อนแล้วกันแม่ดวงดาวก็เป็น ผู้ใหญ่ในวงการใช่ไหมครับแม่แม่ก็บอกว่าเอ่อเรื่องครอบครัวเนาะ อย่ามาโยงถึงฉันซึ่งอันนี้ผมเข้าใจแม่นะครับว่ามันเรื่องส่วนตัวเขาจริงๆอ่ะมันมันไม่ไม่น่าโยงมาเนาะแต่ว่าธรรมดาเราเป็นบุคคลสาธารณะ นามสกุลนะเนาะเขาเอาไปใช้แล้วพอมันมีเรื่องราวเนี่ยเขาก็โยงมาหาเราก็หวานทุกคนแล้วกันอย่าไปอย่าไปเดือดร้อนแม่เลยเดี๋ยวแม่จะปวดหัวเออมันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆแหละถึงจะเป็นในครอบครัวแต่ก็เข้าใจมุม โซเชียลต่างๆนะครับว่าเวลามีประเด็นขึ้นมาแล้วเราเป็นคนดังมันก็ น่าจะเป็นประเด็นที่ใหญ่กว่าคนปกติทำเป็นธรรมดาส่วนพี่ตั้มเอง ก็ออกมาขอโทษครับออกมาขอโทษสังคมขอโทษ แอล จี บี ที ขอโทษแทนเพื่อนๆที่ไปที่ไปไปอวดอ้างนามสกุลไปเอ่อเหยียด แอล จี บี ที เขาบอกว่าเขาเองก็มีเพื่อน แอล จี บี ที น่ารักเยอะแยะซึ่งผมก็มองว่าเพศมันไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่นิสัยคนไม่ว่าจะเพศหญิงเพศชาย แอล จี บี ที ต่างๆเออมันอยู่ที่นิสัยคนแล้วก็อยู่ที่อารมณ์ในตอนนั้นอารมณ์ตอนนั้นก็อาจจะโมโหกันก็ด่าใส่ด่าเสียปากเสียกันไปว่ากันไปคิดจริงหรือไม่จริงอันนี้เราก็ไม่รู้ ใช่ไหมเออมันก็มันก็ควรเข้าใจทุกฝ่ายเนาะเดี๋ยวพี่ตั้มเองก็โดนโยงไปถึงเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วที่เคยมีที่มือที่สามแกก็บอกว่าอืมตอนนั้นมันยังเป็นแบดบอยอยู่ยังเป็นเด็กมันก็มีคึกคะนองบ้างเขาก็ขอโทษเนี่ยเห็นไหมพอมีประเด็นอะ คนเรามันโยงไปหมดครับไปขุดเรื่องนู่นนั่นนี่มาพูดกันไปหมด อันนี้ก็เข้าใจทุกฝ่ายนะครับว่ามันคงต้องโดนแล้วคนมีชื่อเสียงลำบากกว่าคนปกติทั่วไปหน่อยครับว่าพอมีประเด็นจากเล็กๆมันก็กลายเป็นใหญ่ได้เพราะว่าอะถ้าพูดตามตรงพูดมุมผมอะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปที่ไม่มีไม่มีนามนามสกุลใหญ่หรือว่าเป็นเป็นคนบุคคลสาธารณะมีชื่อเสียงเนี่ยถ้าเป็นการปะทะแย่งบาร์โฮสกัน ไม่ชอบขี้หน้ากันตรงเนี้ยก็เต็มที่ก็จบที่ไปแจ้งความกันหรือว่าปะทะกันนู่นนั่นนี่ใครผิดใครถูกก็ว่าว่ากันตามอ่าเขาเรียกว่าตามเนื้อผ้าใช่ไหม แต่พอเป็นคนมีชื่อเสียง มันก็เลยเป็นประเด็นยาวหน่อยนะครับแต่ประเด็นหลักๆที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกระแสสังคมก็คือการใช้คำอวดอ้างว่าเฮ้ย รู้เปล่ากูเป็นใคร รู้เปล่ากูนามสกุลอะไรอะไรแบบเนี้ย เอ่อทุกคนคงคิดคล้ายๆกันว่าจริงๆแล้วคำพูดนี้มันก็ไม่น่าพูดออกมาหรือเปล่าใช่ไหม เพราะว่าคนที่มีอิทธิพลคนที่มีเงิน ไปข่มคนที่เป็นคนทั่วไปอันเนี้ยกระแสสังคมก็ไม่ชอบแต่ธรรมชาติโลกเออพอคนมีอำนาจมีเงินมีความเหนือกว่าก็จะใช้ข่มคนเพื่อ เพื่อเป็นผู้ชนะอันนี้ก็เข้าใจเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเลือกได้คนเรามันก็ควรเท่ากันเพศทุกเพศก็ควรเท่ากัน ใช่ไหมทุกคนคิดเหมือนกันใช่ปะเออเรื่องนี้ใครคิดเห็นยังไงเป็นเพศไหนก็คิดเห็นได้นะครับเพราะแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วก็คอมเมนต์มาครับว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้นะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพี่ออนพี่ตั้ม แม่ดวงดาวแล้วก็พี่ แอล จี บี ที คนนั้นด้วยละกันนะครับการเหยียดกันไม่ดีอยู่แล้วนะครับการอวดอ้างอะไรตรงนู้นตรงนั้นก็ไม่ดีอยู่กันอย่างมีความสุขดีกว่าใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าชอบข่าวสารแบบมองแบบสองมุมแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง เอ็ม พี ด้วยนะครับ เอ็ม ตัวแทนหมู่บ้านแล้วเจอกัน